สวัสดีค่ะ ฟาร์มเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบสอง นะคะ สีดำเพิ่งเข้ามาใหม่หนึ่งคันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะยังไม่ได้ล้างทำการปรับสภาพใดๆเลยนะคะ อ่า ฟางมาถ่ายรีวิวให้ทุกท่านได้ดูก่อนเลยนะคะ ว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ทุกคันเราคัดรถเกรด เอ มีคุณภาพนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ลูกค้า เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นไฟหน้านะคะ มัลติรีเฟลกเตอร์นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโครมเดียวกันค่ะ อ่า แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทางบริษัทนะคะจะทำการจดทะเบียนนะคะ เป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นทะเบียนต่างจังหวัดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนทะเบียนนะคะ เป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะ อ่า ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กสวยๆเลย ได้เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ด้ามมือจับประตูนะคะ ได้เป็นโครเมียม กระจกแท้เดิมนะคะ จากโรงงานทุกบานเลย กระจกเดิมนะคะ ทุกบานเลยค่ะ รายละเอียดภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เบาะสวยๆเลยค่ะ โอ้ คันนี้เบาะใหม่ๆเลยนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลย มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวปรับสภาพอีกนิดนึงนะคะ รับประกันสวยแน่นอนนะคะ คันนี้รับประกันเลยว่าสวยแน่นอน ได้เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะคะ แอร์แบบอนาล็อกค่ะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ฝ้าสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยค่ะ คันนี้สวยๆเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไข น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ น็อตสวยๆเลยนะคะ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยนะ คันนี้ ปรับสภาพอีกนิดเดียวนะคะ รับประกันเลยว่า สวยมากๆเลยค่ะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เบาะใหม่ๆแบบนี้เลย เบาะสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ รับประกันได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น อ่า ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายนะคะ แบบหลอดไส้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก อ่า มาพร้อมกับไฟทับทิมค่ะ มาพร้อมกับไฟทับทิม ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ไล่ฝ้าหลังค่ะ ด้านในนะคะ โครงสร้าง หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ รอยเชื่อมนะคะ เดิมๆเลย เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยนะคะ รอยเชื่อมเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยคันนี้ คันนี้รับประกันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อ่า มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรง ครบเลยนะคะ อุปกรณ์ครบเลย รอยซีลนะคะ สีเปลือกไข่ อ่า สีเสมอกันนะคะ รอยซีลเดิมโรงงานนะคะ ซีลเดิมโรงงานเลย สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เพจรถปีรถนะคะ สติกเกอร์มอกยังติดอยู่ครบนะคะ ยังคงสภาพดีนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ สองมือเองนะลูกค้า ใช้งานไปเพียงแค่แสนเจ็ดหมื่นกว่าโลนะคะ ภายในสวยๆเลยนะคะ เบาะใหม่ๆเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมมาได้เลย หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ มาทดลองขับภายในบริเวณบริษัทได้เลยนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่อ่าสวยนะคะ น่าใช้ผ่อนสบายๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหารถใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆ โครงสร้างเดิมนะคะ คัดรถเกรด เอ มาให้คุณลูกค้าแล้วรับประกันคุณภาพนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ